รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชิงช้าสวรรค์วันนี้ ช่วงชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ค้นหาโรงเรียนสุดท้ายเข้ารอบชิงแชมป์ประจำเทอมพบกับโรงเรียนสุดเก่ง โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์สำนักงานเขตบางนา กรุงเทพมหานคร
ตายสมชายโดนอุ้ม
คือเขารักในลูกทุ่งแล้วเขาร้องได้ดีด้วยนะคะ
ก็โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์จิ๋วแต่แจ๋วจริง ๆ เลย
ช่วงชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ พบกับศึกล้างตาระหว่างโรงเรียนนวินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัย จังหวัดสมุทรปราการ
เป็นแก้วตา
พูดถึงสำเนียงความเป็นลูกทุ่ง 100% โอเค ผมให้ 99.99
พบกับโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคม จังหวัดชัยภูมิ
มนเพราะฝนพรำฟ้ายังร้องไห้
น้ำหนักเสียงพูดถึงโทนเสียงของนักร้อง สองคนนี้ถ้าให้ผมเลือกผมว่าผมเลือกไว้ทั้งสองคน
ให้ฟ้า
โรงเรียนแรกที่จะผ่านเข้ารอบชิงแชมป์ประจำฤดูหนาวปีที่ 8 ได้แก่ โรงเรียน
ชิงช้าสวรรค์มาแล้วจ้า ประเดิมด้วยช่วงแรก ชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของการแข่งขัน ชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ รอบแรกปีที่ 3 เทอมที่ 1 กติกาในการแข่งขันชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ปีที่ 3 เทอม 1 จากโรงเรียนที่ทำการแข่งขันทั้งหมด 12 โรงเรียน เราจะทำการแข่งขันคัดเลือกให้เหลือเพียง 2 โรงเรียน ที่ทำคะแนนสูงสุด โดยในแต่ละสัปดาห์ โรงเรียนใดที่ทำคะแนนสูงสุดเป็น 2 อันดับแรก ก็จะได้ไปนั่งบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับที่ 1 และ 2 ตามลำดับ หากโรงเรียนใดทำคะแนนได้มากกว่า ก็จะได้ขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์เบียดโรงเรียนที่ทำคะแนนน้อยกว่าตกรอบไป ซึ่งโรงเรียนที่ตกรอบไปก่อน ก็จะได้รับทุนการศึกษาโรงเรียนละ 10,000 บาท และเมื่อทำการแข่งขันครบทั้ง 12 โรงเรียน โรงเรียนใดที่ยังสามารถรักษาตำแหน่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับ 1 และ 2 ไว้ได้ ก็มีสิทธิ์เข้าไปแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประจำเทอม ซึ่งแชมป์ประจำเทอมก็จะได้รับถ้วยแชมป์ประจำเทอมพร้อมทุนการศึกษา 50,000 บาท ส่วนรองแชมป์ประจำเทอมจะได้รับทุนการศึกษา 20,000 บาท และโรงเรียนใดฝ่าฟันจนถึงได้เป็นสุดยอดแชมป์เยาวชน ชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ก็จะได้รับทุนการศึกษา 100,000 บาท และรองสุดยอดแชมป์เยาวชน จะได้รับทุนการศึกษา 30,000 บาท โดยเพลงที่ใช้ในการประกวดก็จะเป็นเพลงที่ทางรายการกำหนดให้ และในเทอมนี้อยู่ในรูปแบบโจทย์เพลง เพลงนี้ให้เธอ ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับชื่อหรือสรรพนามในการเรียกแทนชื่อบุคคล และผู้ที่ให้เกียรติมามอบรางวัลในเทอมนี้ได้แก่ อาจารย์นาวอนุรักษ์ เจ้าของรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทาน ปี 2540 และรางวัลมาลัยทอง ปี 2545 เจ้าของผลงานเพลงส่งข่าวทิศมั่น จาก 12 โรงเรียนตอนนี้เราทำการแข่งขันไปแล้ว 11 โรงเรียนด้วยกัน
อีแก้วปิงกา
และโรงเรียนที่อยู่บนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งนั่นก็คือโรงเรียนเทศบาล1ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีทำคะแนนไป 9.33 คะแนน ตามมาด้วยโรงเรียนอนุบาลจังหวัดทหารบกลพบุรี จังหวัดลพบุรีทำคะแนนอยู่บนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับ 2 ด้วยคะแนน 9.25 คะแนน
สมิลา
และตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์สำนักงานเขตบางนากรุงเทพมหานครครับ
พวกเราสู้ไม่สู้
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับโรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์สำนักงานเขตบางนากรุงเทพมหานคร กับบทเพลงสมชายเปลี่ยนไปค่ะ
ใจความใจหาย อุ้ยตายตายสมชายโดนอุ้ม ข่าวคราวเรารุม น้องกลุ่มสับสนวุ่นวายก็โทรไปทุกที่ ข่าวมีว่ายังไม่ตายถามดูก็คับคลายวันนั้นนะสมชายหรือไม่ สมชายเปลี่ยนไป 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 ลองตามอีกที คราวนี้ไปที่ช่องเจ็ด เจออาจารย์จะเด่น ก็บอกไม่เห็นไม่ใช่ ถามอาจารย์เนา ท่านก็เล่าให้ฟังไม่ได้ คิดว่าถูกอุ้มไป แต่ที่ไหนได้น้องตกใจควาย เคว สมชายเปลี่ยนไป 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 สมชายเปลี่ยนแปรถ้าดูไม่แน่ก็ว่าไม่ใช่สมชายหน้าตาเปลี่ยนไปสับดังมาใหม่ตัดคางลอกเอ ดึงตาขาดผิวดูสิวนั่งเป็นคันเท มีสาวรวยสวยเจ เลยทำจำน้องไม่ได้ สมชายเปลี่ยนไป สมชายเปลี่ยนไป พี่สมชายเปลี่ยนไป สมชายกลับมาปัญหา ก็เลยคลายคลี หายไปเป็นปี พี่ไม่มีอันตรายแอบไปสัญญกรรม ให้หมอทำหน้า ตัดไฟ เจเศรษฐีนี่ไง ทุ่มเงินให้พาสมชายเปลี่ยนแปลงสมชายเปลี่ยนไป สมชายเปลี่ยนไป พี่สมชายเปลี่ยนไป
สมชายเปลี่ยนไปสมชายไปขายกระเป๋านี่เอง
กระเป๋าวางไว้ก่อนก็ได้นะคะลูกไว้ข้างหลังอ่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกมลชนกสำเร็จชื่อเล่นผัดไทยอายุ10 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์สำนักงานเขตบางนา กรุงเทพมหานครค่ะ
แนะนำตัวเสียงดังฟังชัด
เดี๋ยว นานๆจะได้ยินเด็กกรุงเทพชื่อเล่นชื่อผัดไทยเนาะ
ทำไมอ่ะ
น่ารักอ่ะ
ชื่อไทยๆอ่ะ
น่ารักเนาะมีพี่น้องกี่คนคะลูก
3 คนค่ะ
ชื่ออะไรบ้างอ่ะ มีผัดซีอิ๊วไหม
ไม่มีค่ะ
หิวเลยชื่ออะไรบ้างคะลูกชื่อเล่น
ชื่อพี่ออยชื่อน้องพอใจค่ะ
เห็นไหมล่ะผัด
อ่า
แล้วผัดไทยมาไงคะเนี่ย ผัดไทยมาไง
ก็มี
พี่ออ
อะลูก
พอใจด้วยมีพอใจด้วยชื่อไทยนะ
ยกับน้องพอใจ
พอใจพอ
อ่า
ก็คือคุณพ่อค่ะทำงานอยู่โรงกลั่นก็เลยตั้งชื่อว่าออยของผัดไทยก็คือคุณแม่ชอบกินผัดไทยค่ะ ของพอใจก็คือแม่พอใจแล้วค่ะ
โอ้
อ๋อหมายถึงว่าพอใจแล้ว3 คน
พอใจแล้ว พอใจนี่เป็นน้องคนสุดท้องเหรอคะ
ค่ะ
สุดท้ายค่ะให้น้องผัดไทยขอกำลังใจเลย
หนูก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากทางบ้านด้วยนะคะท่านคณะกรรมการค่ะถ้ารักหนูสงสารหนูเอ็นดูหนูให้คะแนนหนูเยอะๆนะคะ
เพลงนี้เป็นเพลงสนุกสนานนะคะวันนี้น้องผัดไทยก็นำความ สดใสสนุกสนานออกมานะคะแต่อาจจะต้องไปเพิ่มในส่วนของความเข้มข้น นะคะเข้มข้นให้มันมากขึ้นเสียงอาจจะต้องเพิ่มพลังให้มันหนักหน่วงขึ้นอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกนั้นพี่ฝนก็ไม่มีอะไรจะติแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องของโชว์นะคะครูเปรยค่ะ
เรื่องโชว์ก็เอาจุดเด่นก่อนเลยนะตอนนี้ก็คือคิ้วครับคิ้วทุกคนเลย
เด่นมากเลย
คิ้วเป็นดาบเลยนะครับ <laughs> เต็มที่มากคือจะแนะนำว่าเขียนได้ครับถ้าอย่างนี้ขอเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรชุดนักร้องก็สวยดีชุดนักเต้นก็ลงตัวดีน่ารักดีนะครับคราวนี้พอมาเต้นเนี่ย
น่ารักดี
นึกว่าตัวเองไม่ได้กินข้าวมาเหมือนเห็นภาพซ้อน <laughs> เห็นภาพซ้อนเต็มไปหมดเลย
เยอะมาก
ก็คือเยอะนะครับแต่ว่า
12 คนเลยค่ะครูค่ะ
ภาพซ้อนนี่คือเขาเต้นพร้อมกัน
พร้อมกัน
เลยเห็นเป็นเหมือนภาพซ้อนว่าโอ้โหตัวก็เท่าๆกันเต้นพร้อมๆกันทักษะเหมือนกันเก็บจังหวะดีมั่นใจดีนะครับมีนิดๆหน่อยๆก็อย่างเช่นยกเข่ารู้สึกเทอมนี้จะเป็นบ่อยเวลาถ้ายกเข่า ตัดสินใจให้ดีว่าจะ flex หรือจะ point แต่ตามหลักแล้วมันต้อง point จะได้ไม่เซแต่ถ้า flex มันจะเซนะครับอีกนิดนึงใส่ใจนิดนึงมันจะได้ความสมบูรณ์แบบดียิ่งขึ้นเหมือนพี่ฝนบอกว่าให้เข้มข้นขึ้นแล้วมันก็จะดีขึ้นนะครับ ก็โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเลย
ส่วนเรื่องของคะแนนนะคะเนื่องจากเราเหลือโรงเรียนสุดท้ายแล้วนะคะดังนั้นคะแนนเนี่ยขออุบไว้ก่อนช่วงหน้ามาลุ้นกันนะคะว่าโรงเรียนจากลพบุรีหรือว่าโรงเรียนจากกรุงเทพมหานครจะได้เข้าไปชิงนะคะโอ้โหพักกันสักครู่นะคะแล้วกลับพบกับชิงช้าสวรรค์สักครู่เดียวค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังผลคะแนนกันครับส่วนตอนนี้ไปหากับมุกสั้นตลาดสดตอนจังหวัดอะไรเอ่ย
โอ้โห โอ้โห นี่ตลาดหรือป่าช้าเนี่ยโอ้ยลูกค้าไปไหนหมดเนี่ยโกโก้ฉันเซ็งมากเลยนะเนี่ย
เอางี้ไหมถามคำถามดีกว่า
เฮ้ยดีนะแก้เซ็งแก้เซ็งเอาเลยถามมาถามมา
จังหวัดอะไรที่เป็นคำถาม
มีด้วยเหรอ
มีสิ
เออนึกไม่ออกอะยอม
จังหวัดหนองคาย
หนองคายหนองคายเป็นคำถามได้ไงวะ
เอาก็หนองคาย หนองคายวะ
หนองคาย
หนองคายอ่ะ
หนองคายหนองคาย
หนองคายอ่ะ <laughs> ชอบใช่ไหม
เอาอีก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 
นั่นไงชอบ
เอาอีก
จังหวัดอะไรที่ คนชอบหัวเราะ
ประจวบคีรีขันธ์
ผิด
ฮะ
ทุกจังหวัดในประเทศไทย
ทุกจังหวัดได้ยังไงอะสุพรรณบุรี
อ่ะ สุพรรณบุรี
ระยอง
ระยอง ระยอง สุโขทัยสุโขทัย สุโขทัย
สุโขทัย
สุโข นั่นนั่นนั่น โอ้โห ร้อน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 
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า ชุดเครื่องนอนโตโต้ ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์777ตราหมอเสง ยาเพียแคม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทรีโอแมท สบู่เบนเน็ต เชฟโรเลตเทรลเบเซอร์ กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กับช่วงชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์และตอนนี้เราได้ทำการแข่งขันครบทั้ง 12 โรงเรียนแล้วครับ ซึ่งผลคะแนนจะออกมาเป็นอย่างไรบัลลังก์จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นั้นมาทวนบัลลังก์กันก่อนครับ
อีแก้วปิงกา
บัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งได้แก่
หลายวันมาวื
โรงเรียนเทศบาล1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี
ได้กินแล้วจะต้องทึ่ง
ทำคะแนนไป
รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม
9.33 คะแนน ส่วนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับ2คือโรงเรียนอนุบาลจังหวัดทหารบกลพบุรีจังหวัดลพบุรีด้วยคะแนน 9.25 คะแนน
แลมสมิลา
เอาล่ะครับและตอนนี้ก็ได้เวลามาลุ้นผลคะแนนของน้องๆโรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์สำนักงานเขตบางนากันแล้ว
แต่ที่แน่ๆนะครับโรงเรียนเทศบาล1นะครับระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนี่อยู่บัลลังก์ที่1ที่ 9.33 นั้นได้เข้าชิงแน่นอนแต่ว่าจะชิงกับลพบุรีด้วยกันหรือเปล่าจากอนุบาลจังหวัดทหารบกลพบุรีหรือจะเป็นได้เข้าชิงกับ
กรุงเทพ
ศรีเอี่ยมอนุสรณ์
ค่ะ
มาลุ้นกันนะครับ
ค่ะ
ด้วยผลของคะแนนนะครับและโรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์สำนักงานเขตบางนากรุงเทพทำคะแนนไปได้ โอ้8.87 ครับ โอ้โหไม่ขึ้นนะครับ เป็นอันว่าลพบุรีก็ชิงกันเองนะครับ
เอาละต่อไปก็จะ เป็นศึกสายเลือดนะคะสรุปว่าเป็นลพบุรีกับลพบุรีนะคะขึ้นไปชิงกันเอง
ลพบุรีกับลพบุรีแล้วล่ะ
โอ้โหเชื่อได้เลยวันชิงแชมป์ประจำเทอมเนี่ยลพบุรีเนี่ยต้อง
ค่ะ
เปิดทีวีกันสนั่นแหละนะคะ
แห่แหนกันมาเลยล่ะ เอาเลยค่ะถามน้องผัดไทยนิดนึงความรู้สึกค่ะวันนี้
ใช่
ก็รู้สึกไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ค่ะ
ดี
หนู
อ๋อ
มาก
รู้สึกว่าหนูได้ชนะใจตัวเองแล้วค่ะ
เยี่ยมเลย
โอ
ดีค่ะ
ดีมากค่ะ
้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อยากขอบคุณใครไหมคะ วันนี้
หนูขอขอบคุณคุณครูสาวลักษณ์คุณครูพิมพ์ใจ และผู้ปกครองที่น่ารักทุกคนค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ ผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ คือนายวิวัฒน์เรืองทรัพย์ค่ะ
เรือชัดเจน
กำลังใจสำคัญค่ะคุณพ่อคุณแม่
ค่ะให้คุณพ่อ
มาเชียร์หนูด้วย
พูดสักนิดนึงค่ะกำลังใจลูกสาวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ก็1 เดือนนะฮะระยะเวลาที่เราได้ฝึกซ้อมกัน1 เดือน แต่ลูกๆทุกคนก็อดทนมากๆนะฮะก็ขอให้ลูกๆทุกคนสู้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่ออวยพรมาถึงลูกๆทุกคนเลยก็เห็นถึงการซ้อมอะเนาะคุณครูล่ะคะคุณครูสาวรักษ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูครับ
ก็วันนี้เด็กๆก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ ก่อนจะมาครูจะบอกว่าเด็กๆ ให้คิดว่ามาโชว์นะลูก อย่าคิดว่ามาแข่ง แต่เราก็ต้องโชว์ให้ดีที่สุด ให้สมศักดิ์ศรีกับสีเอี่ยมอนุสรณ์ของเราค่ะ
ถูกต้องค่ะครู
ขอบคุณค่ะ
น้องเขาเพิ่งป .5 เองนะคะถ้าไงมาได้อีกนะคุณครูค่ะ
ต้องเลยเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะคะ
ไปลดไปทอนในสิ่งที่
ดูแต่ละคนมีความสุขกับการที่แบบว่าเราได้มาโชว์อย่างที่ครูบอกนะคะ ไม่ได้แบบว่าจริงจังกับการแข่งขันจนเกินไปนะคะ
หวังว่าโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะแต่วันนี้ค่ะโรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ค่ะสำนักงานเขตบางนากรุงเทพมหานครนะคะรับทุนการศึกษาจากมาม่าชุดเครื่องนอนโตโต้จักรยาน LA แล้วก็รถยนต์เชฟโรเลตนะคะ 10,000 บาทค่ะ ไปเลยแล้วกลับมาเจอกันใหม่
มาใหม่ไปฝึกมาใหม่
โอ้น่ารักมากเลย
ก็ไม่รู้สึกเสียใจค่ะ เพราะว่าเราทำเต็มที่แล้วค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ชนะในวันนี้ แต่เราก็ชนะใจตัวเองได้แล้วค่ะ ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเรายังมีโอกาสอีกเยอะแยะเลยค่ะ ที่จะได้ขึ้นมาอยู่ในรายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ นี่แหละชิงช้าสวรรค์ ยกเป็นรายการ ชั้นดี
และขอเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ปีหน้ามาใหม่นะครับ และตอนนี้เราก็ได้2โรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบมาแล้วครับ
อีแก้วปิงกา
โดยบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งได้แก่ โรงเรียนเทศบาล1ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีทำคะแนนไป 9.33 คะแนน ส่วนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับ 2 คือ
ดึก
โรงเรียนอนุบาลจังหวัดทหารบกลพบุรีจังหวัดลพบุรี
ดื นฟังเสียงลื
ด้วยคะแนน
นสะซา
9.25 คะแนน
มองแลมสมิลา
และสัปดาห์หน้าจะเป็นการแข่งขันในรอบ battle
สาวลูกทุ่งนุ่งกางเกงยีนเสื้อยืดเอววินเปิดสะดือกินลม
กับบทเพลง สาวลูกทุ่ง
จะมองก็มองนิดหน่อยหัวใจไม่ค่อยอยากไปสิงสูง
แต่ตอนนี้ไปหากันกับมุกสั้นตลาดสดตอนเป็นลม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
น้องครับน้องครับ
เฮ้ยหนู
นั่งก่อนครับนั่งก่อนครับ
เป็นไรน้องนั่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 ง
นั่งก่อนครับ
เฮ้ยจะเป็นลมปะเนี่ย
โอ้
น้องเฮ้ยเฮ้ยน้องเขาอาเจียเขาน้องเขาจะอ้วกไปหาถุงมาใส่ถุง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 
ถุง ถุง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง
ถุงถุง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ถุงนี่นี่นี่ถุงถุงครับ
ดูที่ดูที่รั่วหรือเปล่า
ไม่รั่วไม่รั่ว
ไม่รั่วไม่รั่วไม่รั่ว
เอา
เฮ้ยโถ่ไอ้ก้อ โอ้ยก็ถุงมันรั่วแล้วนี่ไงไปหาถุงดีๆมา
เอาถุงใหม่
เอา
ถุงหมดแล้วอะแตงร้าน อ้าวนี่ไงถุง <laughs>
นี่ก็บื้อได้ใจจริง